ในระดับต่อไป ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 30 ได้กรุณากล่าวให้โอวาทแก่พลทหารใหม่ซึ่งคงจะพักในวิชานี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อีก2-3 วันผู้พันจะเป็นผู้บังคับบัญชาผมดนตรีข้างหลังนี่แหละวันนี้ก็เลยมาเล่นให้ผู้บังคับบัญชาคนใหม่ฟังก่อน สำหรับผู้บังคับพันทหารม้าที่30ก็ต้องกราบขอบพระคุณ น้องๆทุกคนแล้วก็ฝาก ความรักความคิดถึงและความห่วงใยแล้วก็ฝากกราบขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ ภรรยาบุตร แล้วก็ พี่น้องทุกคนด้วยที่บ้านนะชาวร้อยเอ็ดทุกคนแล้วก็ พวกเราทหารผลัดสองเนี่ยเป็นทหารที่มาจากภาคอีสานก็ยังดำรงความแข็งแกร่ง ผู้พันเคยร่วมงานกับทหารอีสานตั้งแต่สมัยผู้พัน อายุ 21 22 เดินดอยตั้งแต่ปีก่อนปี 19 เคยขึ้นชายแดน <coughs> เคยอยู่บน <coughs> ภูเขา สร้างฐานเคยเห็นทหารที่มาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดแบกไม้ปีกขุดดินสร้างฐานกันบนภูเขา3 เดือนเต็มกว่าเราจะสร้างเสร็จเราตัดไม้ถึง 2,000 ท่อนซุงท่อนใหญ่ๆแบกขึ้นภูเขามาสร้างบังเกอร์ ผู้พันก็ตัวนิดเดียวเล็กกว่าเขาเพื่อนแล้วก็ได้พวกเราเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆเคยขึงลวดหนาม6 เส้นล้อมภูเขาซึ่งชันลึกผู้พันเคยร่วมงานพวกเรามาต่อมาก็ไปตรวจสอบทหารใหม่ แข่งขันกองทัพบกสมัยก่อนทหารม้าเรากองพลทหารม้า2เราเนี่ยเคยได้มาแข่งกัน10 หน่วยได้แถวที่9ที่10หนีบวยกับกรมการสัตว์ทหารบกเราก็ได้ทหาร ชาว ผลัดที่2เนี่ยมาจากภาคอีสานเนี่ยร้อยเอ็ดสารคาม กาฬสินธุ์แถวเนี้ย เราสามารถทำให้ทหารม้าเราเนี่ยซึ่งเขาบอกว่า9กับ10อ่ะหนีบวยกันใครจะกรมการสัตว์ใครจะหนีบวยก่อนกันเมื่อประมาณปี 21เราเข้าไปที่2เป็นรองชนะเลิศครับเป็นเรื่องฮือฮาว่าทหารม้าทำได้ไงแต่จริงๆแล้วตัวหลักก็คือทหารภาคอีสาน แล้ว10 กว่าปีผ่านไปเนี่ย ผู้พันก็อยู่ร้อยฝึกเป็นผอ3ร้อยฝึกเป็นผอร้อยฝึกหรือสลับกันกับเป็นผอร้อยละตระเวน แล้วก็ มาอยู่เป็นจนกระทั่งมาเป็นผู้บังคับกองพันทหารม้าที่30นี่ ก็เจอทหารผลัดสองอีกมาจากภาคอีสานอีกร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามโกสุมพิสัยนางรองรองเมืองอะไรเนี่ย ยังเหมือนเดิมเรายังแข็งแกร่ง สม เป็นชาวแข็งแกร่งไม่รู้จะพูดยังไงมีวินัยเยี่ยมแล้วก็ตอบสนองผู้บัญชาเยี่ยม สามารถจำหนังสือได้100 ข้ออะไรก่อน300-400 ข้อเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกแต่จำได้หมด เพียงแต่ว่า อย่าเปลี่ยนสีกับอย่าเปลี่ยนสำเนียงนั่นเอง เรายังจำเป็นคนจำแม่นแข็งแกร่งวินัยดีเยี่ยมแล้วก็ผลัดที่หนึ่งจำได้ว่าเขาวิ่งผู้พันเคยให้โล่เขาวิ่ง42ของเราวิ่ง44ช้าไป2 วินาทีเราเคยเจอทหารอีสานวิ่ง42ก็ได้ที่หนึ่งเลยผู้พันเคยให้โล่ครับตอนที่เป็นให้ผู้พันสมัยก่อนก็ให้โล่ ทีนี้ก็ผู้พันจึงภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราเนี่ยพวกเราฝึกได้เยี่ยมมากแล้วเราเห็นทหารมาเป็น10 ปีแล้วก็ยังได้อยู่มาตรฐานชนะหรือแพ้ว่ากันดีเพราะว่าหน่วยอื่นเขาก็ต้อง พัฒนาหน่วยขึ้นมาเพื่อชนะเราเราจะเป็นหน่วยรบแล้วเป็นมัวแต่ชนะอยู่เป็นไปไม่ได้ณโอกาสนี้ เหตุที่เราจะสำเร็จลุล่วงได้ทุกสถานีก็อยู่ในมาตรฐานเนี่ยซึ่งเราเป็นการฝึกครั้งแรกแต่เราได้ ครูโครงจริงๆเนี่ยคือครูหลักของม.2เพราะว่าเราปั้นครูของม.30ไม่ทัน แล้วก็อย่างหนึ่ง กองพันของเรานี่เป็นหน่วยฝึกที่แปลกคือผสมกันระหว่าง2กองพัน มันน่าจะเป็นในประวัติศาสตร์ของเหล่าทหารม้าไม่เคยปรากฏว่าทหารม้า2กองพันฝึกด้วยกัน คือมันก็มีกรมทหารม้าฝึกกับกองพันทหารม้าโดยเอากรมทหารม้าไปฝากกับกองพันทหารม้า แต่กองพันทหารม้า2กองพันเช่นม.1ไปฝึกกับม.3ร่วมกันเป็นผลัดเดียวกันเนี่ย ไม่เคยปรากฏตั้งแต่ผู้พันรับราชการมา 17-18 ปี ฉะนั้นนี่เป็นกองพันประวัติศาสตร์นะซึ่งกองทัพบกก็เคยมีนโยบายเช่นให้นักเรียนในสิบเนี่ยไปเรียนรวมกันที่ ปราณบุรีเป็นทบเสร็จแล้วก็ถึงจะแยกเหล่าในปีที่2หรือนักเรียน ในร้อยนักเรียนเตรียมมหาลัยเนี่ยเขาก็ให้เรียนรวมกันแล้วแยกตำรวจไปทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ครั้งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นความดีใจของกองทัพบกเลย เรามีม.2 ม.30อยู่ด้วยกันฝึกเสร็จแล้วก็แยกกันออกไปเป็นม.2 ม.30ทำให้เกิดความรักความสามัคคีกันฉะนั้นจะรู้ว่าเจ้านายของเราในนั้นน่ะ ที่เราฟาดไปถึง2โลกเนี่ยเป็นลูกน้องของพันม.2 สองคนนะไม่ใช่ม.30ชนะนะชนะจริงชนะคนเดียวนะแต่ยิงปืนชนะกับทดสอบร่างกายชนะของม.2มาถึง2คน นับว่า น่าภาคภูมิใจแล้วครูต่างๆครูหลักของม.2ครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้ผู้พันจะต้องอวยพรเราอีกเยอะเรายังพูดอีกเยอะอีกพรุ่งนี้เราจะสวมเบเล่ดำกัน ถ้าเกิดผู้พันม.2ท่านอยู่ก็คงจะได้มีโอกาสมาร่วม มอบเบเล่ดำพับแขนเสื้อกลางกลับบ้านเลยวันที่26เราสมเป็นทหารมาปาจีนนะร่วมกันระหว่างม.2 ม.10มี 2,000 ที่ปาจีนมี 2,000 ด้านตะวันออกมีทหารม้าเรา 2,000 เท่านั้นณโอกาสนี้ผู้พันต้องคุยกับเราเยอะ ก็เลยต้องขอเรียนเชิญ ผู้พันม.2 ฟังเสียงเจ้านายของท่านนะไหนใครอยู่ม.2 ยกมือดิ รู้ตัวว่าน่ะ ยังรู้จักเจ้านายตัวเองเปล่ามือลง นะเจ้านายตัวเองหรือเปล่าฟังเสียงผู้พันม.2 ม.2 อาจจะเป็นหนักแน่นหน่อยเพราะท่านเป็นรถถังท่านอาจจะพูดช้าหนักแน่นเป็นรถถังจะมาเปรียบกับผู้พันม.10 ก็ได้นะผู้พันม.10 มาฝึกทหารกับเรา เกือบครึ่งเดือนนะได้ยินเสียงรู้จักกันหมดแล้วอันเดี๋ยวฟัง ผู้พันม.2 หน่อยผู้พันรถถังเขาอยู่ในป้อมไล่ยิงอย่างเดียวเนี่ยเป็นยังไงขอเชิญผู้พันม.2 ครับ
วชัยธนันผู้บังคับกองพันมาที่2กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ นับนี้เป็นก้าวแรกที่เราได้มีโอกาสได้มาคุยกับน้องๆทหารใหม่ นะ ซึ่งยังไม่มีโอกาสที่ได้มาทักทาย นะก็ถือ โอกาสเวลานี้ นะที่เรา นะห่างไกล นะจากบ้านเรือน นะครอบครัว ญาติพี่น้อง นะมารับใช้ชาติ นะ ถือว่าเป็นภารกิจ ที่สำคัญยิ่ง นะที่เราชาว นะชายไทย นะต้องเป็นทหาร การรับใช้ชาติถือว่าเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติ ยิ่ง นะถือเป็น หน้าที่อันสำคัญที่เราจะต้อง เข้ามารับใช้ชาติ นะเพื่อ ปกป้องเอกราช นะของชาติไทยซึ่งบรรพบุรุษของเราได้สละชีพเพื่อชาติ นะ จนกระทั่งเป็นเอกราชเป็นผุดแผ่นทุกวันนี้ ชาติไทยของเรานะเป็นเอกราชมานาน เรา คือผู้ที่ต้องรักษาชาติรักษาแผ่นดิน เอาไว้เยี่ยงบรรพบุรุษของเรา เราจะต้องหวงแหนผืนแผ่นดินของเรา เราคือทหารของชาติ ที่ต้องรับใช้ จน ชีวิตจะหาไม่ หากถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบในการรักชาติแล้ว แล้วใครเราจะมา รับผิดชอบ นะ เรา ถือได้ว่า เราปฏิบัติหน้าที่ อันมีเกียรติมีความสำคัญยิ่ง เราจงภูมิใจเถิด เราทำงานอันนี้ ทุกคน นะต้องสรรเสริญนะพวก เราทั้งหลาย ว่า ทำงานได้ นะรับใช้ชาติ นะสมยิ่งนะที่ควรจะยกย่องนะเชิดชูและสรรเสริญแม้กระทั่ง วงตระกูลก็ต้อง นะ สรรเสริญ เรานะเป็น ทหาร นะเราต้องปฏิบัติหน้าที่ของเรา ให้เต็มขีดความสามารถในห่วงระยะเวลาที่เรามาอยู่ ที่กองพันทหารม้าที่2และกองพันม้าที่30นี้ นะตลอดจน <coughs> ครบ นะ ราชการ2ปี และ เรามาเป็นทหารในหน่วยของกองพันทหารม้าทั้งสองพันนี้ถือว่าเป็น ความโชคดีนะที่ ทหารม้าเป็นหน่วยหนึ่งในกองพลทหารราบ นะซึ่ง เรา นะแตกต่างกับทหารราบนะ เพราะเราเป็นทหารม้ามีความแข็งแกร่ง นะเด็ดเดี่ยว นะ และมีความ สมานสามัคคีกลมเกลียวกัน เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เรา นะเป็นเลือดเนื้อ นะ สีเดียวกัน เราเป็นทหารม้าที่ นะมีเกียรติ นะ เราถือว่า เราเป็นทหารม้าโดยเฉพาะใน กองพลทหารที่2นี้นะเป็นทหารม้าที่ ต้อง รับผิดชอบ นะ ต่อประเทศทางด้านที่ตะวันออกคือจังหวัดปราจีนบุรีนี้ เรา มาอยู่นี้เราต้อง ทำทุกอย่างเพื่อความมั่นคง นะปลอดภัย ของประเทศชาติและความมั่นคง นะ ของพื้นที่ ภาคตะวันออก คือจังหวัดปราจีนนี้ เราเป็นทหาร ใหม่ นะทุกคน ได้รับการฝึกมาเป็น นะทหารมาแล้วอย่างดี จาก7 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้สร้าง ความแข็งแกร่งให้กับน้องๆทหารใหม่ให้รู้รสชาติ ว่าอันนี้คือชีวิตทหารที่ต้องฝึกพวกเราให้มี ระเบียบวินัย นะ หากเรามีระเบียบวินัยแล้วจะทำให้หน่วย นะเป็นปึกแผ่นมั่นคง เรา ได้รับการฝึก นะถือว่า นะจบสิ้นแล้วนะในการฝึกเบื้องต้นทุกคน ได้ผ่านการทดสอบมาจากกองพลทหารราบที่2สามวงโดยคณะกรรมการ นะซึ่งสรรแล้วมาจากกองพล ก็ได้ผ่านการทดสอบ อยู่ในเกณฑ์ดี นะที่เป็นที่ชื่นชม ของผู้บังคับกองพันทหารม้าที่30ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการฝึกตลอดจน นะผู้ฝึกผู้ช่วยฝึกและ นะผู้ที่ นะสนับสนุนการฝึกไม่ว่าจะเป็น นะผู้คุมร้อยฝ่ายบริการนะของกองพันทหารม้าที่10รวมทั้งครูฝึกทั้ง2หน่วยซึ่งได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ นะเพื่อ ปลุกปั้น ให้บรรดาน้องๆทหารใหม่เป็นทหารที่มี ความแข็งแกร่ง และสามารถที่จะ ผ่านการทดสอบ นะกับอีก4หน่วย นะซึ่งผลที่ผ่านมานะเป็นที่น่าพอใจ นะ ให้กับบรรดานะ ชาวกองพันทหารม้าที่2และกองพันทหารม้าที่30และ ในโอกาสที่น้องๆจะต้องเดินทางไปพักผ่อน <coughs> ยังภูมิลำเนา เราก็ขอให้ นะประสบความโชคดี และในโอกาสที่ นะขึ้น ปีใหม่ 2534นะกับผม นะ ก็ถือโอกาสนะผู้บังคับกองพันที่30แล้วก็ ข้าราชการของกองพันทหารม้าที่30รวมทั้งข้าราชการของกองพันทหารม้าที่2ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะโปรดดลบันดาลให้ประทานพรให้บรรดา ในทหารในสิบ พลทหารและทหารใหม่ที่รักทุกคน นะจงมีความสุขความเจริญ นะตลอด ปีใหม่นี้และยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปและในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารม้าที่30กล่าวตบท้ายอะไรเล็กน้อยครับเชิญครับ
ต้องขอบพระคุณผู้พันองสองผมคงไม่มีอะไรนะขอให้ผอสามท่านเป็นพิธีกรต่อไปเลย <laughs> ตบมือให้ผอสามนะ ชนะรู้แพ้นี่ คนที่วางแผนการรบในหน่วยเนี่ยเขาเป็นผอสามนะทหารอาจจะไม่รู้ว่าผอสามมันเป็นไง ถ้าผอหนึ่งเนี่ยหมายถึงด้านกำลังพลผอสองเนี่ยหมายถึงข่าวผอสามเนี่ยหมายถึงยุทธการเรื่องการฝึกการศึกษาผอสี่ส่งกำลังบำรุงถ้าเราฝึกศึกษาชนะเนี่ยก็เป็นแผนของผอสามก็มีคนวางแผนให้เสร็จตบมือให้ผอสามกับผู้ฝึกกันหน่อย
นั่นแหละครับโอวาทของท่านผู้บังคับกองพันทหารม้าที่2ของพลทหารที่2รักษาพระองค์และที่หน้าขอเชิญจ่าสิบเอกวิเชียรมาลาสิงห์ ทางกองพันทหารม้าที่2และกองพันทหารม้าที่30ก็ขอกราบขอบพระคุณครูผู้ช่วยครูและบุคคลซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องในการฝึกและตรวจสอบทหารใหม่ในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณ